สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากับเกมไทยลีกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มที่ไทยลีกหนึ่งนัดที่สองมีสี่คู่ เมืองทองยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไป หนึ่งศูนย์ ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอสุโขทัยไป หนึ่งหนึ่ง บุรีรัมย์เอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดไป สี่สอง ส่วนนครปฐมก็แพ้คาบ้านให้กับนครราชสีมาไป หนึ่งสอง ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ทีมหัวตารางอันดับหนึ่งและก็สองเป็นบุรีรัมย์กับนครราชสีมาที่เก็บไปหกคะแนนเต็ม โปรแกรมนัดต่อไปนะฮะเกมนัดที่สองยังไม่หมดวันจันทร์นี้ สิบเก้า สิงหาคม หนึ่งทุ่ม การท่าเรือก็จะเปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูไนเต็ด ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสองนัดที่สองกันหน่อยดีกว่ามีสี่คู่เหมือนกันศรีสะเกษยูไนเต็ดก็เอาชนะสุพรรณบุรีไป สองศูนย์ พัทยายูไนเต็ดเสมอกับชัยนาทไป หนึ่งหนึ่ง สมุทรปราการเฉือนเอาชนะตราดไป สามสอง ส่วนโปลิศเทโรก็เฉือนเอาชนะนครศรียูไนเต็ดไป สองหนึ่ง ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ทีมที่ขึ้นนำหัวตารางก็อันดับหนึ่งและก็สองเป็นชลบุรีกับบางกอก เอฟ ซี ที่เก็บไปหกคะแนนเต็ม เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมไทยลีกสองนัดต่อไปเกมที่สามนะวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมชัยนาทจะเปิดบ้านเจอกับกาญจนบุรีพาวเวอร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมมีสี่คู่ชลบุรีพบสมุทรปราการบางกอก เอฟ ซี พบกับแพร่นครศรียูไนเต็ดเจอกับสุพรรณแล้วก็ตราดพบกับพัทยายูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหามีอีกสี่คู่โปลิศเทโรเปิดบ้านเจอกับจันทบุรีมหาสารคามเปิดบ้านเจอเชียงใหม่ยูไนเต็ดศรีสะเกษพบกับอยุธยาแล้วก็เกษตรศาสตร์เจอกับลำปาง